นี่แหละสิ่งที่ประเทศอื่นในโลกใบนี้เนาะทุกคน ประเทศอื่นอาจสิมีเงินทองร่ำรวยเศรษฐกิจดี แต่ว่าประเทศอื่นขาดสิ่งนี้ทุกคน ขาดสิ่งนี้ ยกตัวอย่างคือบ้านบ่าวต้นนี่ทุกคน บ้านบ่าวต้นก็ขาดสิ่งนี้คือกัน บ่ต้องเว้าอื่นไกลเลยแหละ บ่าวต้นมีคลิปคลิปหนึ่งที่อยากให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะ คลิปเกี่ยวกับความมีน้ำใจของคนไทย อยู่ในโลกใบนี้มี 193 ประเทศทุกคน แต่ละประเทศก็ใช้วัฒนธรรมของไผของมัน มีเอกลักษณ์ของไผของมัน แต่เอกลักษณ์ที่โดดเด่นนั้น ชาวโลกยกให้ประเทศไทยทุกคน ที่สร้างสิ่งเล็กๆน้อยๆ สร้างจากฝีมือมนุษย์ให้เป็น soft power ให้ต่างชาติรู้จัก นั่นก็คือน้ำจิตน้ำใจ อันเป็นจิตหนึ่งใจเดียวกันของคนไทยทุกคน อีกอย่างหนึ่งก็คือยกมือไหว้เวลาเห็นผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าเห็นคนรู้จัก เห็นคนที่มีอายุหลายกว่า คนไทยเขาเจ้ายกมือไหว้ทุกคนเนาะทุกคน คนไทยนี่สังเกตเลยว่าผู้น้อยผู้ใหญ่ เด็กอนุบาล เด็ก ป.2 ป.3 เห็นผู้ใหญ่สิยกมือไหว้ เพราะว่าคนไทยเขาเจ้าสอนลูกสอนหลานมาตั้งแต่เกิดมาแล้วทุกคน สอนให้รู้จักสัมมาคารวะ ประเทศอื่นมีบ่แบบนี้ทุกคน มี แต่ว่ามีน้อย บ่คือประเทศไทย ประเทศไทยนี่เป็นวัฒนธรรมของประเทศไปแล้ว การยกมือไหว้ และสิ่งหนึ่งที่บ่าวต้นอยากให้พี่ให้น้องได้เห็นก็คือ อันมีน้ำใจซ่อยเหลือเซิ่งกันและกันทุกคน บ่าวต้นมีคลิปคลิปหนึ่งเนาะ ซึ่งรถจักรยานยนต์จอดติดไฟแดง จอดติดไฟแดงอยู่ ขณะติดไฟแดงอยู่ ก็เกิดเพลิงลุกไหม้รถจักรยานยนต์เนาะ เฮ็ดให้เพื่อนร่วมถนน บ่ว่าแต่อยู่ในรถเก๋ง รถกระบะ แล่นออกมาให้ความช่วยเหลือ เอาน้ำคนละขวดมาดับเพลิงที่กำลังไหม้รถจักรยานยนต์คันนั้น จนว่าเฮ็ดให้เพลิงนั้นดับลงสนิท เห็นแล้วก็โอ้โหเนาะทุกคน แบบว่านี่แหละคือความสามัคคี การบ่เห็นแก่โตของประเทศไทย ไปเบิ่งคลิปนำกันทุกคน โอ้โห น้ำคนละขวดทุกคน น้ำคนละขวด แต่ดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้รถจักรยานยนต์ได้ นี่แหละคือน้ำจิตน้ำใจ การช่วยเหลือซึ่งกันและกันของคนไทย นี่แหละสิ่งที่ประเทศอื่นในโลกใบนี้เนาะทุกคน ประเทศอื่นอาจสิมีเงินทองร่ำรวยเศรษฐกิจดี แต่ว่าประเทศอื่นขาดสิ่งนี้ทุกคน ขาดสิ่งนี้ ยกตัวอย่างคือบ้านบ่าวต้นนี่ทุกคน บ้านบ่าวต้นก็ขาดสิ่งนี้คือกัน บ่ต้องเว้าอื่นไกลเลยแหละ แต่ประเทศไทยซ่อยกันทุกคนเนาะ ซ่อยเหลือกัน ทั้งๆที่บ่ได้ฮู้จักกัน บ่ได้เป็นญาติพี่น้อง บ่ได้เป็นคนในครอบครัวเดียวกัน บ่ได้เป็นคนบ้านเดียวกัน บ่ฮู้จักคนมาแต่ไส อยู่จังหวัดอีหยัง อยู่อำเภออีหยัง แต่ที่เขาฮู้แน่ๆก็คือคนไทย บ่าวต้นเชื่อเลยว่าถ้าบ่แม่นคนไทย ถ้าต่างชาติเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ คนไทยเขาเจ้าก็ซ่อยเหลือคือเก่าทุกคน คนไทยเขาก็ซ่อยเหลือคือเก่า แต่หมาจรจัด หมาจรจัด ประเทศไทยยังซ่อยเหลือเลยทุกคน มนุษย์บ่ต้องเว้าถึงเนาะ หมาจรจัด ประเทศไทยเขาเจ้ายังซ่อยเหลือ นี่แหละสิ่งที่เป็น soft power เฮ็ดให้ประเทศไทยมีหน้ามีตา มีชื่อเสียง การมีระเบียบวินัย การรักษาความสะอาด การยกมือไหว้ การสามัคคีเป็นจิตหนึ่งใจเดียวกัน ยกตัวอย่างคือน้ำท่วมเชียงรายทุกคนเนาะ ทหารเรือ ทหารบก ไปทำความสะอาด อนามัยบ้าน อนามัยถนน ทำความสะอาดถนน เรียบร้อย กลับมาอยู่ในสภาพเดิมทุกคนเนาะ กลับมาอยู่ในสภาพเดิม ทหารช่างจากกองทัพเรือ ทหารช่างจากกองทัพบก ไปซ่อมแซมบ้าน สิ่งใดที่ชำรุด ซ่อมไฟ ซ่อมจักรยานยนต์ให้ฟรีๆ โดยที่บ่ได้ ຮັບຄ່າຕອບແທນ ເຂົາເຈົ້າໄປດ້ວຍໃຈ. ບໍ່ແປກເນາະ ປະເທດເຂົາຈຶ່ງພັດທະນາ. คนเฮาก่อนสิพัฒนาประเทศ บ่แม่นประเทศที่จะพัฒนาเนาะ บ่แม่นสิประเทศที่มีตึกสูง คือลุงขี้เมาเว้า ประเทศนี้รวยแล้วมีตึกสูง ประเทศที่จะรวย เขาบ่ได้วัดกันที่ตึกสูงเนาะ เขาวัดที่ GDP รายได้ต่อหัวคน คือประเทศไทยนี่เนาะทุกคน บ่าวต้นเชื่ออีกว่าอีก 10 ปีข้างหน้าเนาะ บ่าวต้นเชื่อว่าแซงสิงคโปร์แน่นอน เพราะว่านี่แหละความสามัคคี นี่แหละความสามัคคีเป็นบ่อเกิดแห่งความสำเร็จ สามัคคีกัน ซ่อยเหลือกัน เป็นจิตหนึ่งใจเดียวกันเพื่อพัฒนาສ້າງสาประเทศ เฮ็ดให้ถนนสะอาด เฮ็ดให้การท่องเที่ยวดึงดูดนักท่องเที่ยว สร้างกิจกรรม สร้างแหล่งท่องเที่ยวอยู่ทุกเดือนทุกเดือน นี่แหละคือประเทศที่เฮ็ดให้ชาวโลกฮู้จักคำว่าประเทศไทย สำหรับคลิปนี้เนาะทุกคน บ่าวต้นกะสิออกมาเว้าพูดคุยกับพี่น้องแต่เพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้นในทุกคนเฮ็ดคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องเมิดสู่ผู้สู่คนจงมีแต่ความสุขความเจริญ อากาศหนาวแล้วทั้งภาคเหนือทั้งภาคอีสาน อย่าลืมใส่เสื้อกันหนาว อากาศเย็นแบบนี้ย่านเป็นหวัดย่านเป็นไข้ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากบ่าวต้นเอง สวัสดีครับ